ตัดสินใจรับละครเรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกตัวแม่อั้มพัชราภาที่แฟนๆถามถึงผลงานละครเรื่องใหม่ซึ่งทางช่อง7ก็ยังไม่ได้ออกเฉลยว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่รู้มาว่าประกบเคมีใหม่แน่นอนส่วนใครที่ลุ้นว่าจะเป็นค่ายของเอ ศุภชัยหรือไม่นั้นก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวส่วนพระเอกนั้นจะเป็นหนุ่มไมค์ ภัทรเดชตามคำเรียกร้องหรือไม่นั้นให้รอเปิดโผเร็วๆนี้ซึ่งวงในก็ฟันเปรี้ยงว่าน่าจะเป็นไมค์ ภัทรเดชอย่างแน่นอนเพราะพระเอกหนุ่มเคยเกริ่นๆว่ารับละครใหม่แล้วและตัวหนุ่มไมค์เองก็มีความฝันว่าอยากเล่นกับอ้ำสักครั้งในชีวิตและที่สำคัญทั้งคู่ยังไม่เคยร่วมงานกันใครที่คิดถึงผลงานการแสดงของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาชัยเชื้อและรอลุ้นผลงานละครเรื่องใหม่ที่มีข่าวออกมาว่าสาวอ้ำตกลงรับเล่นแล้วกันอยู่และก็แว่วๆกระแสข่าวลือหึงมาว่าสาวอ้ำเตรียมประกบกับพระเอกเคมีใหม่แน่นอนและเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือหนุ่มไมค์ ภัทรเดชหนุ่มรุ่นน้องคนสนิทของสาวอ้ำนั่นเองเพราะพระเอกหนุ่มเคยเกริ่นๆว่ารับละครใหม่แล้วส่วนใครที่ลุ้นว่าจะเป็นค่ายของเอ ศุภชัยหรือไม่นั้นก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวเพราะผู้จัดคนดังได้เปรยๆผ่านสื่อดังมาแล้วว่าโอกาสที่จะร่วมงานในฐานะผู้จัดกับนางเอกกับสาวอ้ำนั้นก็มีความเป็นไปได้ส่วนบทสรุปข่าวนี้จะใช่หรือไม่มีความชัดเจนอย่างไรที่นี่ .com จะนำมารายงานให้ทราบทันทีเลยจ้า